อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้พามาที่ The Circle ราชพฤกษ์ศูนย์รวมอาหารนานาชาติที่ได้มาตรฐานการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดทุกพื้นผิวสาธารณะก่อนเปิดให้บริการทุกวัน มีจุดบริการแอลกอฮอล์ล้างมือ จัดที่นั่งให้มีการเว้นระยะห่างในทุกจุดของโครงการ วันนี้กับร้าน Fried Kokoro เป็นร้านทงคัตสึสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ พร้อมเปิดให้บริการสำหรับลูกค้าทุกท่านหนึ่งโต๊ะนั่งรับประทานได้ 2 คน แต่ทางร้านมีฉากกั้นให้ มีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือในร้าน พนักงานสวมหน้ากากอนามัยขณะให้บริการลูกค้า แนะนำให้โทรสำรองที่นั่งล่วงหน้า เพราะทางร้านรับตามจำนวนที่เหมาะสม ไม่รอช้าตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้เราก็จะมาอร่อยเลิศนั่นคือทงคัตสึที่ร้าน Fried Kokoro The Circle ราชพฤกษ์ค่ะ วันนี้หรีดอยู่กับหุ้นส่วนร้านนะคะ คุณนิติพงศ์นพพิสารวงศ์คุณคิมขาสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทงคัตสึของเราแตกต่างไปจากที่อื่นอย่างไรคะ
ทงคัตสึของเราเนี่ยเราทำด้วยใจครับตามชื่อร้านเลย
Fried แปลว่าทอดโคโคโรแปลว่า
ครับ แปลว่าหัวใจครับ
ทอดจากใจ
ทุกอย่างจากใจหมด
ทุกอย่างที่จะสู่กับแฟนๆที่จะรับประทานทงคัตสึจานแรกอะไรคะ
ข้าวหน้าหมูทอดเลยครับเป็น signature ของทางร้านคือเราต้องการนำเสนอข้าวหมูทอดที่เป็นสไตล์ของเราเองที่เราใช้หมูเนี่ยพรีเมียมใช้เกล็ดขนมปังที่เป็นเกล็ดขนมปังสดมันจะมีความกรอบนอกนุ่มในไม่มันจนเกินไปครับ
ค่ะ ค่ะ ทอดในหม้อทอดพิเศษของญี่ปุ่น
ครับ
จะกรอบไม่อมน้ำมันเลย
ไม่อมเลยครับ
น้ำจิ้มเป็นไงจ๊ะ
ก็จะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านรสชาติจะออกเป็นเค็มๆเปรี้ยวๆแล้วมันๆหน่อย
ค่ะ เรียกว่า1เซตแบบนี้นะคะเอาไปเซตที่2สิจ๊ะ
ครับ ข้าวหน้าแกงกะหรี่ไก่ทอดนะครับไก่เนี่ยที่ผมใช้นี่คือส่วนหน้าอกดังนั้นเวลากินมันจะมีความนุ่มแกงกะหรี่เนี่ยเราทำให้รสชาติเนี่ยเหมือนที่คุณไปกินที่ญี่ปุ่นเลยมันกินแล้วนัวครับมันกินแล้วเข้ากัน
ไก่นะคะกับแกงกะหรี่แยกกันอย่างชัดเจนแล้วอร่อยทั้งคู่
ใช่ครับ
2 in 1 อยู่ในจานเดียวกันไปอีกเมนูหนึ่งค่ะ
ครับผม ชุดข้าวหน้ากุ้งทอดเนี่ยกุ้งที่เราใช้คือกุ้งแม่น้ำขนาดจัมโบ้นะครับที่เราคัดพิเศษ
นี่เลย ว้าวกุ้งแม่น้ำเลยนะเนี่ยค่ะ
ดังนั้นจะมีความเด้งของมันอยู่ผมแนะนำก็คือต้องกินกับตัวซอสไข่ซึ่งจะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านจิ้มร่วมกันเนี่ยมันจะได้รสชาติที่ครบมิติจริงๆ
เราไปอีกหนึ่งชุดอันนี้ทุกคนเลยเชื่อว่าชอบเลยค่ะ
ครับชุดข้าวรวมมิตรทอดนะครับคือจะมีทั้งหมูทั้งปลาทั้งไก่และกุ้งครับคือเมนูนี้เมนูเดียวจบเลย
ค่ะ ค่ะ จบเลย
ถือว่ามาถึงร้านครับผม
ใครที่รักชอบโปรดปรานเรื่องของทงคัตสึ
ครับ
จานนี้ highly recommend แนะนำจริงๆวันนี้เลยต้องขอการันตีชุดข้าวหน้าหมูทอดชุดข้าวแกงกะหรี่ไก่ทอดชุดข้าวหน้ากุ้งทอดและชุดข้าวรวมมิตรทอดที่
ครับ ครับผม
Fried Kokoro ทอดด้วยใจให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
เลิศครับ
ขอให้มั่นใจในคุณภาพมาตรฐานและความอร่อยเลิศของร้านค้าร้านอาหารทุกๆร้านที่ The Circle ราชพฤกษ์แต่อย่าลืมต้องกินร้อนล้างมือบ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยนะครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Fried Kokoro คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ